เหยื่อหมดพอดีครับถึงคิวผสมเหยื่อกันละ ไป นี่ รับการผสมเหยื่อเรา ยังคงผสมเหมือนเดิมครับ เราจะมีขนมปังเปล่าไว้นะครับมงอิง นะแล้วก็ใส่REALPROเข้าไปนะครับถุงหนึ่งนี่ใจได้2เตื้อถึง3เตื้อเลยนะครับเพราะว่าผมจะแบ่งใส่นะ แบ่งใส่เป็นหัวมันนะครับ นี่มันยังเหลือนี่เก็บไว้นะครับเผื่อไปเล่นมันพุกนะ สายหวานมันต้องการเยอะๆนะครับ สาระสายแข็งนี่มันเมินเปลี่ยน เราเก็บตัวนี้ไว้ ใส่ขนมปังเข้าไปนะครับ โอเค นี่ ขนมปังเข้าไปครับคนให้เข้ากัน โอ้โหกลิ่นมันส้มมาก หอมส้ม สำหรับการผสมน้ำนะครับในเรื่องนี้เราจะใช้การผสมแบบผสมกะทินะครับผมตามฉลากข้างหลังกล่องเลยนะข้างหลังถุงเลยนะครับบอกว่าแบบที่1นะครับผสมน้ำตกได้ทันทีแบบนี้เราข้ามไปนะเราข้ามไปแบบที่2ใช้ปริมาณน้อยนะครับ1ถุงนะครับผสมกับกะทิ1กล่องนะครับละทิ้งไว้ 1-3 คืนแต่ว่าเขานี่จะเล่นกะทิสดเลยนะครับก็คือบัทิ้งเลยนะบัต้องมักนะครับคือใส่ไปเลยกะทิกล่องน้อย แบบนี้เลย สำหรับการนวดนะครับก็ เน้นนวดให้มัน อะไร เน้นนวดให้มัน นิ่มนะครับ ออกมาเป็นหน้าตาประมาณนี้ครับเอาให้ใกล้ดู แบบนี้เลยนะ เดี๋ยวเราจะไปทำใส่น้ำนะครับเพิ่มให้มันนิ่มหน่อยนึง ดูฮะ นี่พอเขาได้มาแล้วนะครับผสมน้ำแล้วเนี่ยเราจะทำให้กลายเป็นชุดนิ่มไปเลยนะครับชุดนิ่มก็คือแบบนี้เลยนะ นี่สิ่งที่ผมจะทำนะผมวันนี้วันแรกนะครับเราทำให้มันแตกตัวไปแล้วนะวันที่2ทำให้มันนิ่มนะครับแบบนี้เลย นี่ เพราะว่าเวลาใส่สายหวานนะครับเป็นก้อนนิ่มๆแบบนี้ ค่อยๆนวดไปนะฮะ นี่เราก็สามารถอยู่ตรงนี้ไปใส่ได้เลยนะครับแตกตัวไว้นะครับ เรียบร้อย ไป โอ้
เหยื่อเป็นลำเว้ย
ย อุ้ยตัว ตัวอย่างนี้เลยนะครับใหญ่ก็ จากเนื้อโปไหม โอ้ย แทบทุกตัวเลยนะครับไซส์ใหญ่มาก ตัวนี้เลยครับโดยเฉพาะตัวนี้นะน่าจะกึ่งโลต้องมีนะครับตัวนี้นะดู ใหญ่มากครับ เราลองดูฮะนี่คือผลงานของเขาครับนะ